บ่ได้ใส่ไม้น้ำจังซี่
เออ มัดกลางมัน แต่ไม่ค่อยนั่น
ไปทางไหนบักหลาหาไปเห็นบ่
นี่ บ่ได้ไปนำนะ
นี่น้ำอยู่หลังบ้าน เห็นได้เงินในนี้เขาโปรยนี่มาวิ่งอยู่หลังบ้าน
มา ปึ๊บ
โอ้ เดี๋ยวที่
มา เสียบได้บ่
ไหนที่เรา
ไหนมือวันที่ 27 ข่อยว่าไป
ปกติเขาต้องหมักหมูก่อนนะ อันนี้มันใส่หมี่หีก่อนนะ มันจะเข้ากันได้ยังไงวะ โอ้ย นี่เนี่ย
ข้าเอาดอก
บ่ยากดอก มือคือสั่นแฮง แต่ว่าเบิ่งล่ะ เอามาเบิ่ง มือคือสั่นดิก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 อยู่ แสดงว่าแห้งแฮงนี่
เออ โอ้ย มันเป็นเนาะ เสียบเลย เดี๋ยวแทงไป
ข่อยก็สำอาง ข่อยก็ย่านมือข่อยบาดเนาะ
ไปใส่แล้ว
อย่ามาตอก
อันนี้น้ำเดิน นี่ตีมันออกมา
เขาบ่น้ำฮ้อนลวกก่อน นี่ดิ พริกไทยเป็นแผง
มีอีกอยู่บ่
เพราะว่าใส่แล้วมันหอมอร่อย
ลวดก็นี่แหละ ลวดกดตัดไว้
นี่ เอามาดึงเอานี่
อุ้ย
เดี๋ยว
เกือบ
ตัวนั้นมันบ่อยู่
นี่มาบ่เป็นแล้ว ตัดลวดมาใหม่ยังวะ
โอ้ ยามเรียนเขาก็บ่ได้สอนมัดลวดเนาะ เพิ่นสิมัด
ลวดไปตัด
ฮะ อยู่ตามให้ บ่ได้ง่ายดอก เนี่ย